แม่มด Wicked มีที่มาที่ไปยังไง เกี่ยวอะไรกับเด็กหญิง Dorothy จากเรื่อง The Wizard of Oz วันนี้แม่มด Glinda มาอธิบายจักรวาล Wicked ให้ฟัง รับรองว่าดูหนังแล้วไม่มึนแน่นอนค่ะ คำนี้ดี Word of the Day วันนี้ขอเสนอคำว่า Wicked โดยทั่วไปคำนี้แปลว่า ร้ายกาจชั่วร้าย เหลี่ยมจัด หรือแปลว่าสุดเจ๋งโคตรเทพก็ได้นะ แล้วแต่บริบทค่ะ อย่างในหนัง Wicked หนึ่งใน Wicked Witches ก็คือ Elphaba แม่มดตัวเขียวที่โดนตราหน้าว่าเป็นแม่มดชั่วนั่นเอง So now let me explain how the universe of the Wizard of Oz and Wicked are intertwined. จริงๆ การผจญภัยของเด็กหญิง Dorothy ใน The Wizard of Oz ถูกเขียนขึ้นเมื่อ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ปีก่อน ส่วน Wicked เป็นเหมือนกับแฟนฟิกของ The Wizard of Oz อีกทีหนึ่งค่ะ จะเล่าย้อนเรื่องราวชีวิตแม่มดเอลฟาบาว่าชีเนี่ยผ่านอะไรมาบ้าง ก่อนจะเจอกับ Dorothy ซึ่ง Wicked เนี่ยถูกเขียนโดยนักเขียนอีกคนค่ะเมื่อ ยี่สิบเก้า ปีก่อน และก็ถูกสร้างเป็นละครบรอดเวย์ด้วย Basically, Wicked is a spin-off prequel to The Wizard of Oz, telling the story of Elphaba from her perspective. It explores Elphaba's complicated friendship with Glinda, the Good Witch, and how Elphaba is labeled wicked because of propaganda and misunderstanding. ซึ่งใน Wicked นอกจากเราจะได้ฟังเพลงในตำนานที่นักแสดงร้องกันสดๆ เราจะได้เห็น Easter egg ที่เป็นการ pay homage ต่อหนัง The Wizard of Oz เวอร์ชัน Original ปี หนึ่งเก้าสามเก้า ด้วยค่ะ ที่สำคัญเราจะได้รู้ที่มาที่ไปของตัวละครหลักแทบทุกตัวในเรื่อง The Wizard of Oz เลยค่ะ like the Scarecrow, the Cowardly Lion and the Tin Man ส่วนตัวเนี่ยหมูชอบ Wicked มาก เพราะเราได้เห็นความมีมิติของตัวละคร มากกว่าที่จะดีใจหายหรือว่าเกิดมาก็ร้ายเลยค่ะ ใครที่ดูมาแล้วมาเมาส์กันนะคะว่าชอบไหม See you later, toodles.